ผมอยู่ที่แยกปายหนาวครับ หรือแยกชัยสงครามปาย
มาซื้อน้ำพีชมา
โอเคแล้วมาจะไปไหนเนี่ย
จะไปกินข้าวดอยมันไก่นะคะ ร้านอยู่ตรง
ไปดูกัน ข้าวดอยนุ่มๆข้าวดอยมันไก่
นั่งข้างใน
เออข้าวดอย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือ เลือดลูก
เลือดอะไรอ่ะ
เลือดไก่
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้น้ำซุปมีสาหร่ายด้วย อันนี้ไก่ทอดลูก อันนี้ไก่ต้ม
อยากกินอันเนี้ย
ข้าวนุ่มมากเลยอ่ะ ข้าวนุ่มไก่กรอบ
เป็นไงบ้างเตอร์
อร่อย
อร่อยเหรอ เยี่ยมเลยเหรอ
มากินเลือด มา อยากกินอันเนี้ย
ชิมเลือดไหม
ไม่
เยี่ยมมาก อันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์กันอยู่นะ แต่เตอร์เห็นช้างป่ะลูก
เห็นไหมลูก
เห็นไหมช้าง
ช้างตัว
เออตัวใหญ่มากเลยนะ
ห้ามเข้าใกล้
ห้ามเข้าใกล้ลูก
ใช่
แปะ
แปะอะไร
เห็นไหมไงหลับคามอเตอร์ไซค์เลย
ไปหนึ่งหน่วย
ไหวไหมเนี่ยเรา
ไหวไหม
ไหว
ไม่ไหวแล้ว นี่ มาพาดูสะพานนี่เตอร์ เราจะพาเข้าห้องลูก มาดูระดับน้ำสิน้ำสูงไหม
ตรงนี้
ไม่มีคนเลย
ตรงนี้
อันนี้มันเป็นสะพานลูกเขาทำทางไว้ให้รถวิ่งเนี่ยแต่ไม่มีคนเลยผมนะ มีล่องแพมีขี่ช้างมีล่องแพด้วยข้างล่างอยู่ข้างล่าง มีซุ้ม โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ นี่ตอนนี้เราขึ้นกันมาข้างบนวัดพระธาตุแม่เย็นนะครับ ไหนบอกเดินเองไหวนะ นี่เราขึ้นมาข้างบนกันอยู่นะ วัดพระธาตุแม่เย็นนะ ตอนแรกก็เย็นๆอยู่หรอกตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว เหนื่อย
บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
บ้านเราอยู่ข้างล่างไกลเลยป้าชี้ดู อาจจะถึงพระแล้วนิดเดียว ขึ้นมาถึงแล้วครับน้องวอเตอร์ ที่พระพุทธโลกุตระมหามุนีครับ ได้ยัง
ไม่
สาธุสาธุครับพระ ไปเราลงไปต่อไปไหม
มามารอนาน
มามารอนานแล้วเหรอ
ใช่
โอ้สวยไหมเตอร์
ไม่ได้
อ่ะถึงแล้วเนอะ
ถึงแล้วแต่ต้องเหนื่อยมากเลย มาแต่งตัวสุภาพไหม
ไม่ลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดน้ำฮูนะอำเภอปายแม่ฮ่องสอน ป๊าป๊ากับเตอร์เตอร์จะเข้าไปในโบสถ์ไปทำอะไรกันลูกทำบุญ อ่ะหนูบริจาคเนี่ยหยอดตู้ตรงนี้ลูก หยอดตู้ละเหรียญก็ได้ลูก อันนี้พระอุ่นเมืองนะ เตอร์ไปกราบข้างหน้าเลยก็ได้ไป กราบข้างหน้าเลยนะ
ครับ
กราบ3 ครั้ง น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากเศียรพระพุทธรูปอุ่นเมืองวัดน้ำฮูตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ได้มา2 ขวด3 ขวดนะของเตอร์เตอร์ขวดหนึ่งด้วย ร้านอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
อันนี้ที่ไหน
อันนี้อยู่ตรงหมู่บ้านสันติชลลูก
ที่เราเคยยิงอะไร
ใช่ไหมเคยยิงไหม
เราเคยยิงเป้าอันนี้ไหม
เดี๋ยวลองไปดูสิลูกอันนี้เป็นชิงช้า ชิงช้านั่ง ลองดูสิ โอ้ วิว
ที่อะไรอะตรงเนี้ย
ฮะ
จุดดูอะไรตรงเนี้ย
ทำอะไรคะ อาจจะหน่อย
เอาจะหน่อย
แล้วเมื่อกี้
ยอมใจ
จะทดแทนอะไรที่เมียตกกระจายสุดขีด ไม่มี
ไม่ได้ ได้ลูก
เตอร์
นี่
สามคน
เรา
เรามาสามคน
แบตหมดตรงนี้เตี๋ยแดง
แบตจะหมดแล้ว นี่ระหว่างที่ป๊าป๊ารออยู่นะ แหนมถั่ว เครื่องดื่ม เรามาม้าทำต้มยำไก่ โอ้ไก่ นี่ไก่ ยำเยย อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องวอเตอร์ด้วยนะ
โอเคบาย
บาย
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.